ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี